ขึ้นถนนนะคันของทิน95ตัว ทิน95นะ <laughs> บ่นนะบ่นคนขับรถไถบอกจะดันให้คว่ำเลย <laughs> จะดันให้คว่ำให้ได้มั่งว่างั้น กระเด็นมาทีแล้วนะ เนี่ย ตั้งลำใหม่ เฟืองดังนะบางทีลุงน้อยได้ยินนะ มีเสียงเฟือง เหลือ5คันนะอยู่ในไร่อ่ะทุกคนตอนนั้นขึ้นถนนกันหมดแล้ว ขึ้นถนนก็ไปรอกันข้างหน้านะ น่าจะไปรอที่ลานปูนมีลานนะมีลานปูนอยู่ข้างหน้านู้น ลานปูนตากข้าว ของอบต. ขึ้นถนนเลยนะ โอ้หนักนะทุกคน ปีนตลอดแล้วหนักแล้ว โอ้โหโอเคเลย นิ่มนิ่มมากเลย หนูนะต่อไปก็104 104จะขึ้นแล้ว ทุกคนมาดู RT นะเดี๋ยวเอา RT ขึ้นถนนกันโอ้ก้อนหินเนี่ยตัวเนี่ยมาไงเนี่ย แจ๋วเลย แจ๋วเลยนะตัวนะ ขึ้นถนนแล้วนะ ของคนชื่อออดเหลือหลายกองนะตัวเนี้ย น่าจะเต็มเลย เนี่ย มันหัวดีๆด้วย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลบ รถเกี่ยวนะรถเกี่ยวมา ไปจอดหลบนะทุกคนนะมีลานนะมีลานอยู่หน้านู่นนะ นู้นนะไปจอดหลบกันเป็นแถวเลย รถเกี่ยวนะทุกคนนะ แต่งก็จะขึ้นบนแล้วนะ ยังเหลืออีก2คันนะมีของยักษ์ เหลืองกับคนชื่อออด เนี่ย2คัน แต่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเขาสบายสบายอยู่แล้ว ใกล้จะขึ้นถนนนะทุกคน เหลืออีก2กองแต่ตรงนั้นหน่อยนะ นี่หอบไปหน้าดูนะ นี่ ที่คันนี้ก็หอบ นี่ เสียงอะไรดังด้วยนะเดี๋ยวไปดูใกล้นะเสียงอะไรฟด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 นะ คุณรู้เสียงอะไรดังนะดังฟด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  ไม่รู้อะไรดังนะทุกคนนะ ดังฟุดฟุดฟุด หาเสียงไม่เจอนะทุกคน ไม่รู้อะไรดังเลยวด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  คันนึงก็หอบนะ คันนึงก็หอบพอนะทุกคนนะ เนี่ย คันนี้ก็หอบ แต่คันนี้ไม่ดังวุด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 นะ นี่คันนี้ดังอีกอย่างนะทุกคนนะ พามาฟังเสียงนะ นี่ก็ดังแต่ดังอีกอย่างนะ เสียง แข่งกันหอบไปนะ อยู่กันสองคันด้วย แข่งกันหอบเลย มาเลยบางนะทุกคน มาเลยอ่ะ บางผิดกับ ZT ของลุงน้อยนะ ZT หนาบึกบักเลยอะ นี่มาเลยบาง น้อยนะ โอ้โห เพราะมากเลยหอบ เสียงหอบพอๆ ยันมาทุกคน ดูต้องออกจากไร่นะทุกคน ขึ้นถนนแล้ว เหลือสามคันนะ ต้องค่อยๆโยกทุกคน วงเลี้ยวก็จะแคบขึ้นหน่อย ยังเหลืออีกคันนะคนชื่ออ่อน ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนเหลือประมาณอีกสามกองนะ สามกองเดี๋ยวก็ออกนะ เดี๋ยวไปดักรอถ่ายอยู่หน้านะ ทุกคนวันนี้ล้อนั้นลงมาแล้วนะ ล้อนั้นแตะดินล้อหมุนแล้ว แสดงว่าวันนี้ก็ หนัก สไลด์สไลด์ ล้อนี่สไลด์นะ ล้อนี่หมุนแสดงว่าโอเค แหนบยุบลงมา
ไปลองช้านะ
ทุกคนก็จะ ออกแล้วนะ ออกทางนู้นคันนะเมื่อกี้ คันชื่อออดออกทางนู้นนะ นี่คันชื่อต่อนะคันแรก ไปแล้วละลานเลยทุกคนนะ โอ้ โอ้โห ไปนะ หนึ่งคันไปแล้ว ร้อยแตนนะทุกคน รถกระบะไปไม่ได้นะทุกคน รอจอด เดี๋ยวรอรถไปกันหมดก่อนนะ เห็นนะหัวหน้าชุดเลยคันนี้ ลั่นนะทุกคนคันนี้ โอ้โห แน่นอนนะ นี่ลั่นๆ เลย นี่ลำรถนะ เจแจนะ โอ้ แรงทั้งนั้นเลย นี่ตินนะ 952 ตามมาติดๆ เลยนะ นี่กี่คันนะ นี่ยักษ์ ยักษ์เหลืองนะทุกคนนะ นี่คันที่ 10 นะ คันที่ 11 ออกเส้นนู้นนะ เส้นนู้นก็ออกได้ ไร่ลุงน้อยอะ ทางเทคอนกรีตเหมือนกัน เพราะคันนู้นเวลาขึ้นต้องหันหน้าไปทางนู้นนะ ครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ